สวัสดีค่ะ อยู่โรงงานค่ะมื้อนี้อยู่โรงงานค่ะ สิมีงานเข้าพี่น้องมื้อนี้สิมีงานเข้าพ่อใหญ่ซ่อนกำลังสิเตรียม อัน ตั้งฟิล์มไว้ท่างานค่ะ กำลังสิเฮ็ดฟิล์มกางฟิล์มไว้ท่างานงานสิเข้าช่วงบ่ายจ้ะพี่น้องงานสิมาตอนบ่าย
미싱 밑에가 하나도 안 보이는구만.
หืม
미싱 밑에 하나도 안 보이잖아.
โอ้ยบ่เห็นติพ่อใหญ่ซ่อนเห็นบ่
안 보이는데 뭐 사람만 찍냐?
อืม 잠깐만요.
지워.
잠깐만 요.
지우 라고 뭘 잠깐만요.
อืม เห็นบ่พี่น้องพ่อใหญ่ซ่อนกำลังสิตั้งอันฟิล์มจ้าเพิ่นว่าก็เฮ็ดให้เห็นแหมพะนะเพิ่นว่าเฮ็ดให้เห็นแหน่ให้เห็นแต่คนหลายพะนะ 여기 다 했어요? 다 했어 거기?
응, 응, 응.
다 했어? อ๋อหม้องนี้แล้วแล้วพี่น้อง มันสิงานสิเข้าสองอันนี้เราก็เลยอั่นตั้งฟิล์มไว้ท่าจ้าช่วงบ่าย ตั้งฟิล์มไว้ท่าก่อน ว่ามันเขาสิมาแต่เช้าพันโทรไปถามแล้วพัน ช่วงบ่ายพะนะพี่น้อง เตรียมจักไว้ท่าก่อน ซ่อนเฮ็ดจักไว้ท่าก่อน 그게 봤어요? 그게 됐어? 됐지?
안녕하세요.
<laughs> 안녕하세요.
사와디카.
<laughs> 뭐 해요? เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ซ่อน พ่อใหญ่ซ่อนเจ้าเฮ็ดหยัง
준비하고 있잖아.
โอ้เตรียม ก็ยังว่าสิเตรียมจักพะนะพี่น้องเพิ่นว่า เตรียมจัก ตั้งฟิล์มไว้ท่างานจ้าพี่น้อง ตั้งฟิล์มไว้ท่างาน อันนี้เป็นอันนั้นเด้อพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็คือจักรอัน จักรคอมพิวเตอร์ติพี่น้อง
사람이 받기 힘든 것만 박은다 그래.
อืม จักรคอมพิวเตอร์อัน มีอยู่สามตัวจ้าพี่น้อง มีอยู่สามตัวก็เฮ็ดสองคนนี่สองเท่านี่ล่ะจ้า เตรียมงานไว้ท่าก่อน 안녕하세요 มาเด้อพี่น้องมาเตรียมทานเฮ็ดงานซอยอั่นยายแอนแน่จ้า
뭘 계속 안녕하세요.
<laughs> สวัสดีค่ะ เอ้า บ่ทันได้มีแนวเฮ็ดเนาะก็สวัสดีซะก่อนแล้วเที่ยมีผู้อั่นเที่ยมีเพิ่นเขาผู้เพิ่นเขามาเบิ่งมาอั่นชมสองเฒ่านี่เนาะจ้าเนาะ คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะงอกๆแงกๆอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าเฮ็ดไปทำไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพี่น้องเอ้ยจากคอมนี่เพิ่นสิตั้งอันเพิ่นสิอัน setting เนาะพี่น้องเกาหลีเพิ่นว่า setting อันหน้าหน้าจอนะจ้ะนี่ยายอันยายแอนก็เว้าบ่ถูกดอกอันอันจักแม่นอันหยังสาธยายบ่ถูกจ้ะโอ้โอ้อันเพิ่นสิอันอันตั้งแป้นตรงนี้แหมจ้าบอกบ่เป็นเนาะว่าบ่ถูกเบิ่ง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 ดูพี่น้องกันผู้เพิ่นรู้จักเพิ่นก็เบิ่งคราวเดียวเพิ่นก็รู้โลดดอกเนาะจ้าเนาะโอ้นี่ล่ะงานพวกกันยายก็ได้โรงงานหยิบกระเป๋าจ้าพี่น้องหยิบกระเป๋าบ่แม่นกระเป๋าสำเร็จเด้พี่น้องหยิบเป็นแบบหยิบเป็นชิ้นน่ะจ้าบ่แม่นหยิบสำเร็จงานสิเข้ามื้อนี้สองเจ้าจ้าช่วงบ่ายกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็สิเอางานมาส่งว่าซั่นเอาเบิ่งพ่อใหญ่ซ่อนนั่นตั้งจักรซะก่อนเนาะจ้าเนาะเบิ่งพ่อใหญ่ซ่อนเตรียมไว้ท่าเตรียมจักรแล้วก็สิออกไปกินข้าวมื้อนี้สิออกไปกินร้านอาหารดอกจ้าสิไปกินอยู่ร้านปกติก็สั่งให้ร้านเพิ่นเอามาส่งนั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้สิไปกินอีกอยู่ร้านหม้องใหม่จ้ากินข้าวแล้วก็จั่งค่อยสิมารองานอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่ 이미지는 오빠 얼마짜리지? 칠백 칠백 원?칠백
칠백만 원.
칠백만 원.
다, 세 개 다.
อืมเพิ่นอันถามพ่อใหญ่ซ่อนเนาะจ้ะอันจักนี่มันโตละเท่าใดเราว่าอั่น
이십만 바트?
เราว่าอั่นตัวละเจ็ดล้านจ้ะพี่น้องตัวละเจ็ดล้านวอนคันเป็นคันเป็นเงินไทยนี่
이십, 이십만 바트?
ฮะ
이십만 바트.
이십인 아니에요?
그러니까 이십만.
음. 그래?
이십만 바트 아니냐고.
ตัวละสองหมื่นตัวละสองหมื่นบ่ สามเอ๊ะโอ้บ่แม่น <laughs> โอ้ยแม่ยายแอนก็ปึก <laughs> จักตัวละเจ็ดตัวละเจ็ดล้าน เดี๋ยวนี้เรทเงินก็บ่อั่นบ่ดีดอกเนาะพี่น้องคันสิไปเทียบกับอันคันสิไปเทียบกับเงินไทยมันก็เรทบ่แน่บ่นอนเดี๋ยวนี้เรทเงินบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเรทเงินบ่เป็นท่า หยิบอันหยิบจักเฮ็ดใหม่ๆนี่อันจักกินมือยายอันสองเที่ยสามเที่ยพุ่นเด้พี่น้อง เข็มหักเข็มเสียบมือเนาะหักปวดรวดเข็มก็บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเข็มจักอันอันนี้เนาะเข็มจักไฟฟ้านี่เที่ยที่สองได้ไปอันโรงพยาบาลพุ่นแล้วพี่น้องไปฉีดยากันบาดทะยักเที่ยแรกกับเที่ยสามนี่เลียดเลียดย่อยซื่อๆพี่น้องบ่พอสิได้ไปโรงพยาบาล <laughs> พ่อใหญ่ซ่อนว่ามันต้องเจอทุกคนคันคันบ่เจ็บบ่เลียดน้อยนี่บ่เปลี่ยนดอกเราว่ามันต้องมันมันต้องเจอทุกคนแต่พ่อใหญ่ซ่อนกับไปโรงพยาบาลคือกันเด้พี่น้องพ่อใหญ่ซ่อนก็เลียดย่อยไปโรงพยาบาลคือกันเดี๋ยวมื้อรุ่นพี่น้องก็สิได้เห็นเรื่อยๆดอกจ้างานของพวกกันยายนะยามเฮ็ดนะเฮ็ดงานอันรีบเร่งคันยามมาก็ปรากฏว่าอันฟ้าวเฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้แน่ได้พี่น้องลูกค้าก็ได้คันบ่คันอันคันบ่มาก็บ่มาคันมาก็อันปรากฏว่าเขานำกันสองเจ้าสามเจ้ามีแต่ผู้เลี้ยงเฮาเขียวเฮาเด้พี่น้องยามใดสิได้บัดใดสิเฮ็ดให้ข้อยพุ่นเด้โอ้ยเนาะซั่นดอกก็ได้ฟ้าวเฮ็ดให้ถ้าลางเที่ยฟ้าวหลายก็เฮ็ดงานผิดก็มีเด้พี่น้อง 샬롬 샬롬 바라바이.
밥이나 먹으러 가자.
음, 알았어요. 말했어 지금. 우리 식당 가서 밥 먹어야 돼. 샬롬 알아요? 샬롬 샬롬 말리츠마 마시로메. <laughs> 알아? 응? 몰랐지 오빠는? 음. 인사 똑같아 코리아. 코리아는 안녕하세요. 안녕하십니까? 맞아? สบายดี สบายดี는 어디 나라?
스바이들이 어느 나라야? 씨, 태국 인사지. 씨.
สบายดี 라오스예요. 라오스 나라.
ยายแอนมักมักเลยจ้ะยามมันเขาไปเบิ่งอันวิดีโอของทางเมืองลาวเพิ่นสบายดีนะ <laughs> โอ้โห
어머 씨.
ไอ้กูแม่เฮ็ดแห้งหลายมือหนักหลายหักจ้อยพี่น้องเอ้ยฟิล์มเพิ่นน่ะหักจ้อย พ่อใหญ่อันนี้มือหนัก 다시 만들어내. 안 해도 되는데요. 다시 해야죠.